ครับดีใจนะครับที่ที่ให้โอกาสเรามาแจกที่นี่ครับ นะครับแล้วก็ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เออถ่ายรูปกับผู้บริการก่อนก็ได้
ว่านะฮะวันนี้เราพยายามจะเอาสมุนไพรไทยนะครับ เข้ามาและเพื่อมาพิสูจน์นะครับ
สวจะถ่าย
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโคยูวันครับก็คือเป็นตำรับของคุณหมอดั้งเดิมเลยนะครับ แต่ว่าผสานกับตัวขมิ้นอ่ะขมิ้นชันแล้วก็ที่สำคัญสุดคือตัวกระชายขาวนะครับ เพราะตรงนี้ตำรับตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการป้องกันนะครับ อาการหวัดนะครับ ความสำคัญของปอดนะครับ แล้วก็ช่วยรักษาอาการที่เรียกว่าโรคแทรกนะครับ ของการเป็นหวัดหรือว่าการติดเชื้อการเป็นไข้พวกนี้ได้ดี แม้กระทั่งคนที่ยังไม่เป็นเนี่ยก็จะช่วยทำให้การหลับสบายขึ้นนะครับ ผู้ป่วยที่คุณหมอรักษาอยู่เนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับภูมิแพ้แพ้อากาศ หรืออาการเกี่ยวข้องกับปอดทั้งหมดเนี่ยก็เห็นผลชัดเจนนะครับว่ามีอาการฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับแม้กระทั่งผู้ที่ติดเชื้อแล้วนะครับ ที่เป็นสมาชิกก็ดี หรือว่าคนที่รู้จักด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็เห็นผลชัดเจนนะครับ เพราะว่าตำรับนี้มีมายาวนานแล้วนะครับแล้วก็จะช่วยทำให้ป้องกันได้ด้วย แล้วก็รักษาการโรคแทรกซึ่งเป็นภาวะที่น่ากลัวสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะครับ ในปัจจุบันที่เป็นอยู่ ในนี้ก็ด้วยเจตนาของคุณหมอ เพราะว่าตำรับเห็นผลชัดเจนนะครับ ประกอบกับมีงานวิจัยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับกระชายขาวเนี่ยรับรองไว้อยู่แล้วว่าเห็นผลโดยตรงกับเรื่องตรงนี้จริง ๆ นะครับขึ้นให้การรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไปเดินหน้าเป็นทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าเดินไปด้วยกันได้ระหว่างแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ ไม่ขัดกันนะครับ